ดูเท่าไหร่เท่ากันค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมากรีดตามกันทีหลัง เดี๋ยวรอเจนุกแตกสามตัวคนกลับมาดูเยอะเองอ่าอันนี้คือใบเขียวนะเจนุกก็ฟันศูนย์ให้ หกศูนย์สองศูนย์เก้าศูนย์แล้วก็เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามหกหนึ่งนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะสองสามตัวก็เป็นสองเจ็ดหกเจ็ดศูนย์ สามหกศูนย์ นะคะดูเลขสองดูเลขสามโดยด้วยนะคะก็ หกเจ็ดศูนย์ สามหกศูนย์นะคะก็เป็นประมาณนี้ กลุ่มฟรียังทันเดอร์ อ่าและนี่เลขฝันนะคะ โอเคนะ capture กันได้เลย capture กันได้เลย <coughs> ขอให้วันนี้นะคะโชคโชคหมั่นหมานกันทุกคนเด้อ ห้า หนึ่ง สอง สามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบนะอันนี้คือสายด่วนวงใน ผิดถูกอย่าว่ากันนะคะชอบตามไม่ชอบผ่าน <coughs> ไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไรนะคะบอกก่อน เอาโอเคเผื่อใครยังแบบไม่ทันเจ๊ก็จ่อให้นานๆเลยค่ะ จ่อให้แบบนานๆเลยนานๆเลยนะคะอ่าดูนะ เห็นเลขเราชอบก็ตามนะคะไม่ชอบไม่ต้องตามนะคะ ถ้าเลขตรงใจใครก็ตามได้นะคะ